ได้ยางมอไซค์มาแล้ว วันนี้ฉันจะพาทำรางใส่อาหารไก่จากยางรถมอไซค์เก่าแบบคุณพ่อบ้าน อันดับแรกเลย เอายางมอไซค์มาปาดแก้มออกทั้งสองข้างจะใช้คัตเตอร์กรีดออกแบบฉัน หรือว่าใช้เคี้ยวเกี่ยวเข่ากรีดออกก็ง่าย แล้วก็อย่าลืมใช้น้ำหยอดดาเด้อมันจะได้กรีดได้เร็วขึ้น แล้วแล้วก็ตัดตรงกลางออกแบบนี้ แล้วก็ใช้ไม้กล่องแบบนี้ ยัดลงไป ยิงสกรูยึดไว้กันอาหารล่วงไหลลงไป ของฉันจะใช้เป็นเตาหนา เพราะว่าจะได้ง่ายต่อการยึดสกรูฉันก็ไม่ใช่มืออาชีพเนาะฉันก็มือสมัครเล่นของแท้เลย แต่ถ้าใครมืออาชีพก็ใช้แบบแผ่นบางคือคุณพ่อบ้านได้เด้อขนาดใช้ไม้หนาๆฉันยังเกียบไม่รอดไม่พ้นคุณพ่อบ้านมาช่วยคือเก่า คุณพ่อบ้านแกก็คอยอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆที่ห่วงน่ะเครื่องมือของแกเด้อ
ว้าว
เห็นไหมล่ะสุดท้ายก็ไม่พ้นคุณพ่อบ้านดอกดูเอาเด้อ
พอไม่ถึง แล้วพอ
เอาอันนั้นได้แล้วนี่
แต่แล้วนี่
ทำไมอันนั้นได้ล่ะ
ไม่รู้หัวมัน
แล้วก็บังเอิญมีแขกมาบ้าน ฉันก็เลยต้องไปรับแขกแป๊บหนึ่งคุณพ่อบ้านจัดการก่อนเลย
อ้าวพ่อมาช่วยแล้ว นั่นมา ซอยจับแน่
เก็บมาเป็นระยะระยะระยะ
ตรงไหม หนึ่งสองสาม
อย่ายิงแรงหลายนะมันทะลุลงไป
แค่นี้นะ
เดี๋ยวยังไม่สุด ก็ดูไม่มีตาดู
ฉันก็ทำไปคุณพ่อบ้านกระบุนฉันไปทำจนแล้วนู่นแหละแกเอ้ยก็มือสมัครเล่นเนาะไม่ใช่มืออาชีพ
ผมไป บอกแล้วให้เอาอันนี้อันนั่งง่ายๆมา
ทางเลย
งานก็เจ้าของนี่เก่งครับ skill skill เจ้าของนี่
โอ้ยเนาะมีแต่อุปสรรคยิ่งแต่โดนบ่นอยู่นั่นดีนะ มีเก้าอี้หลายตัว ฉันก็ไล่ยึดสกรูติดกับแผ่นไม้ต่อจากคุณพ่อบ้านไม้ที่ใช้ยึดใครมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยเด้อแต่เอาเป็นแบบยาวๆเท่ากับยางเลยเด้อถ้าตะเลิดก็ซอยออกแบบนี้เลย นี่แล้วๆรางใส่อาหารเป็ดไก่ห่าน จากยางรถมอไซค์เก่าอันใหม่ใหญ่กว่าเดิมเทอาหารลงง่ายขึ้น โอ้อย่างดีเลย ถ้าพอแกคิดว่าคลิปของฉันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันดาเด้อ